เอ็กโค แฉงตุยมาแล้วหนึ่งนะฮะ ดอทมีก็แป๊ก โค โอ้โหกราบตายทุกคน
誰にも俺を止められねえのさ。海賊どもをぶちのめす。
สวัสดีครับผมมาอยู่กับ JM adi ครับผมวันนี้ครับผมเป็นคลิปตามคำขอนะผมมี เพื่อนๆขอมานะผมในคอมเมนต์นะขอให้เล่นหนวดดำนะผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นหนวดดำให้ดูนะผม ex โล่แดงนั่นเองนะครับผมเขาบัฟมาแล้วรอบหนึ่งนะฮะก็ยังเล่นไม่ได้นะครับผมนะ หนวดดำตัวนี้ใส่การ์ดเวลร้อยนะครับผมผมใส่เหรียญเป็น ฟูจิโทระโคราซอนแล้วก็ชูก้านะครับผมไปเน้นที่ def นะครับผม def เจ็ดสิบนะครับผมไปฮะ ตัวนี้มีลดความเสียหายจากพวกสายหมัดด้วยนะฮะ ไปนะครับแต่เขาไม่มี ตัวที่กันสถานะนะครับเขาก็ติดสถานะเหมือนเดิมนะฮะ โหแล้วกราฟมานะฮะ เราสู้กราฟไม่ได้เลยนะครับผมเพราะว่าเรา มีเด้งเลือดนั่นเองนะครับเราโดนกราฟน่าจะทีเดียวแตกนะฮะ ไม่ไหวอ่ะเพื่อน ไปครับ ขอดูดหวังวนความมืดเป็นไงล่ะ มาฮะโอ้โห โอ้โหกำลังจะแบ็คโฮ ไปฮะแชงจะเอาใช่ไหม แบ็ค โอ้เป็นไงนะฮะ เป็นไงนะฮะไม่เข้าเลยใช่ไหมฮะ เอาโรเจอร์ฮะ หวังวนความมืดโอ้โหโดนโค้ยสวนออกมานะฮะ ไปครับผม เราต้องอยู่ในธงเข้าไว้นะฮะ ด็อกทามิน อยู่ในธงเข้าไว้ครับโอ้โหกราฟมาครับผม เสี่ยงตายสูงเลยนะฮะเรา สู้กราฟไม่ได้เลยสักกะนิดเดียวอย่าเพิ่ง เอ็กโค แฉงตุยมาแล้วหนึ่งนะฮะ ดูมาหวังวนความมืดโอ้โหกราฟล้มฮะแต่ไม่ตุยถอยก่อนฮะ ถอยก่อนถอยก่อนใจเย็นกราฟใจเย็น ใจเย็นผู้ เรามีลดความเสียหายจากแอคแทคเกอร์อยู่นะครับดีนะมันเป็นสีดำนะ เราล้มเราเด้งเลื่อนแล้วล้มก็เพิ่มพลังโจมตีด้วยนะฮะ ดูดหวังวนแห่งความมืด ไป มาเขาโล่หายแล้วนะฮะ ดอทมีก็แป๊ก โอ้โหกราฟตายทุกคน มันไม่ธรรมดาว่ะ เดี๋ยวน้องงู ไปดูดน้องงูมา ไปไหนละโรเจอร์ อ่าดึงธงเพื่อนดึงธงดึงธง โอ้โหเท้าไม่ดึงอีกจะป้องกันอะไร จะยิงใส่ใครโมโนเบสนายเนี่ยฮะไปดู มันมาแล้วมันมาแล้วไอเจอร์มาแล้วไอเจอร์มาแล้ว ถอยก่อนฮะถอยก่อนฮะ วังวนความ มืดจะวิ่งไปไหนวะ เสียดายมันไม่กันสถานะนะ แหม โอ้โหติดมึนแล้วก็ ดึงเฉยนะฮะงั้นก็แบ็ค โคเอาล้มก่อน ใครทำล้มดอทามิน ตายแน่เลยตายแน่เลยโรเจอร์ขอบคุณนะ เอาโรเจอร์เขียวมานี่วังวนทีเถอะวะหมื่นหนึ่งเว้ย ดอท อุ้ยไม่ตายครับผม เราค่อนข้างถึงนะฮึดดอทอีกที ต่อยต่อยโอ้โหตายท้ายเกมเฉยเลย โอ้โหนิดเดียวอ่ะ นิดเดียวจะชนะเหรอไม่ได้ฮะผมโอ้โหจบไปเกมแรกครับผม ต้องขออภัยเพื่อนด้วยนะเนี่ย อย่างมันอ่ะ
誰にも俺を止められねえだろう。
มาครับผมมาอยู่กับเกมที่สองกับ Marshall D. Teach หรือว่าหนวดดำนั่นเองนะครับผมนะ ตัวนี้ค่อนข้างเล่นยากเลยนะครับผมนะสู้ใครไม่ค่อยได้เลยนะฮะ อืมแต่อยู่ในธงเข้าไว้นะเขาจะมีลดความเสียหายประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าศัตรูเป็นสายหมัดเขาก็ ลดเพิ่มไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมนะลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุ้มเลยนะโปรโมชั่นปีใหม่เอ้ยสักที่ไหนล่ะ วังวนความ มืดโอ้โหอะไรเนี่ยใช้ส่วนได้ตัวไหนคาคุช่วยด้วย นั่นก็ แบกโค รอดฮะ ไม่รู้ตัวอะไรมาต่อยสักทีเถอะ เอ็ดยามา โหยามาโตะเหรอ ก็ดูด <laughs> ดูดกระบองเข้ามาหาตัวเอง เอ้ยหนีก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง หาธงอยู่แป๊บ หาธงอยู่แป๊บ โอ้โหตาย เจอกราฟเราเด้งเลือดไม่ได้นะผมกราฟมัน โอ้โหจะแพ้ห้าศูนย์แล้วนั่น การ์ดทองของฉัน ดึงแบ็คมือโคตรทีเลยเว้ย โหจบเร็วเกินนะผมเกมที่สองนะฮะ ต้านไม่ไหวจริงๆนะครับผม เอาอะไรเนี่ย
お前はセーブ誰にも俺を止められねえ。
攻撃開始。
地獄逃がしはしない。
มาผมมาอยู่กับเกมสุดท้ายนะครับผมนะเกมเมื่อกี้นี่ถือว่าเป็นโฆษณาขั้นกันแล้วกันนะครับเกมนี้เราไม่มีสายวิ่งอีกแล้วนะครับผม ฝั่งนั้นโซโลบุตสามเลยนะเฮ้ยเพื่อนไปทงสองหน่อย เดี๋ยวจะแพ้ห้าศูนย์อีกเอารุจิมันเอาไปแล้วเห็นไหมนั่นน่ะ ไม่ตายด้วย มันไม่ตายด้วย ถึงไหมไม่ถึงว่ะ โอเค เอสเน็กเข้าเฉยเลย มันก็วังวนแห่งความมืดน้องตีไม่เข้า ตีน้องไม่เข้าว่ะ ระวังรุจิฮะ ถึงเฉย มันก็แบก โค เอา ไม่โดน ดอทสมินเอาโดนเฉย ขอสักทีขอสักทีเอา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  เอา ไม่ดอทเหรอ ไม่ดอทก็แว็กซ์ โอ้ แล้วไปดอทตอนไหนแล้วนั่น ใครอยู่ตรงนั้นอือหือไม่มีโห เราขึ้นเกมไม่ได้เลยนะครับผม อือหือติดสถานะด้วย ยิ่งแพ้สถานะอยู่โอ้โหการ์ดทองผมหายหมดเลยสามใบ เพื่อน โอเค โอเคโอเคโอเค โอเคฮะโอ้โหจาบรา ไปครับผม เราจะยืนได้ให้ให้ถึงสามนาทีโอ้กดผิด
一緒にやっつけよ
โอ้สารอตั้งนานบ้าเอ้ย
う。ベースを書かないでよ。
เอา
やっつけちゃうしかないか。
เออ กดผิดซะงั้นโอ้ อุตส่าห์รอตั้งนานนะ อืม อ๋อโดนสายฟ้าอีก อุตส่าห์รอตั้งนาน งั้นก็เราไปเอาหนวดดำออกมาแล้วกันนะฮะ อ่ามาตบผมหน่อยมาตบผมหน่อยอย่าเปลี่ยนหนวดดำฮะอย่าเปลี่ยนหนวดดำฮะ เอาไม่เห็น อืมมุมกล้อง โอเคฮะเดี๋ยวเราเอาหนวดดำมาฮะ ก็ไม่แพ้ห้าศูนย์ก็พอแล้วสำหรับหนวดดำฮะ ไปครับผมมาฮะโอเค เอาธงเพื่อนเดี๋ยวประกันช่วย ไปตรงกลางกัน ไปตรงกลางกันฮะเร็ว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  เร็วเลยเร็วเลย โอ้โหเอ็กเน็กมาได้โอ้โห ตาย โอ้ก็จบจบเลยนะเนี่ยสำหรับคลิปหนวดดำเนี่ย โอ้โหก็ประมาณนี้ครับผมนะมีเกมแรกที่เล่นได้ที่เหลือไม่ไหวจริงๆนะฮะผมนะ นี่เกลืออืม ไปครับผมแพ้ไปสำหรับคลิปนี้นะผมตามคำขอนะฮะต่อมาเราจัดให้นะครับผม เออเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย
ごめんね。みんなを。